ข้อ 7 บอกว่าทหารค่อยๆหย่อนถุง big bag นะฮะซึ่งมีขนาด 1 ตัน ลงวางกับพื้นด้วยความเร็ว คงที่ค่าหนึ่งถ้าถุง big bag สูงจากพื้น 10 เมตร จงหาว่า สายสลิงงานที่ทำจากสายสลิงเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับและงานที่ถุง big bag ที่เกิดจากน้ำหนักของ big bag เนี่ยทำมีค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือคล้ายกรณีของ ลุงปลอดนั่นแหละอันนี้เป็น สมมติให้เป็นรถทหารนะครับ หย่อนถุง big bag มานะครับ ให้สูงจากพื้นดิน นะครับเป็นระยะทาง เท่าไหร่ 10 เมตรนะครับ อันนี้มีขนาด1ตัน1ตันเท่า 1,000 kg นะครับ อ่ะคราวนี้เนี่ยเอาไอตัว <coughs> ถุงเนี่ยมาพิจารณาว่ามีแรงใดบ้างนะครับเขาบอกว่าค่อยๆหย่อนจน ถุงเนี่ยเคลื่อนที่ลงด้วยความเร็วคงที่เพราะฉะนั้นมีแรง T แน่นอนละ แล้วก็แรง mg คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเคลื่อนที่ลงด้วยความเร็วคงที่เพราะฉะนั้น แรงลัพธ์ที่กระทำต่อถุง big bag เนี่ยก็ต้องมีค่าเป็นศูนย์ด้วยเมื่อแรงลัพธ์ที่กระทำต่อถุง big bag มีค่าเป็นศูนย์เราก็ต้องมาพิจารณาได้นะครับมีแรงแรกนะฮะที่เกิดจาก mg ก็คือเท่ากับ 1,000 นะครับคูณด้วย 10 เท่ากับ 10,000 นิวตัน นะครับ 10,000 นิวตัน ดังนั้นเราต้องออกแรงตึงเชือก T นะครับแรง T เนี่ย แรง T เท่ากับ 10,000 นิวตันเหมือนกันนะครับ ในทิศทางตรงข้ามเพื่อทำให้วัตถุเคลื่อนที่ลงด้วยความเร็วคงที่นะคราวนี้เนี่ย เรามาดูนี่ คำถามเขาถามว่างานที่เกิดจาก แรงตึงเชือกนะฮะ งานที่เกิดจากแรงตึงเชือก W ก็ต้องเท่ากับขนาดของ F นะครับคูณขนาดของ S นะ cos ซีตา นะคราวนี้เนี่ยงานที่เกิดจากแรงตึงเชือกนะฮะเราก็รู้แล้วขนาดของแรงตึงเชือกเท่าไหร่หน่วย10ร้อยพันหมื่นนะครับก็คือ 10,000 10,000นะครับคูณอยู่กับระยะทางก็คือ10เมตรนะฮะเขาให้มา คราวนี้เรามาพิจารณา cos ซีตาอีกทีหนึ่งนะ คราวนี้เนี่ย cos ซีตา เมื่อดูให้ดีก็คือว่า วัตถุเคลื่อนที่จาก จุดนี้มายังจุดนี้เพราะฉะนั้นทิศทางก็คือมีทิศทางลง นะครับ10เมตร S นะครับ คราวนี้ถ้าพิจารณาของไอตัวแรงตึงเชือกล่ะแรงตึงเชือกมันมีทิศทางขึ้นนะ T เท่ากับ 10,000 นิวตันนะฮะเพราะฉะนั้นมุมระหว่าง T ทำกับ S ได้เท่าไหร่ครับ180 องศานะครับเพราะฉะนั้น cos ซีตา เท่ากับ cos 180 องศานะครับ cos 180 องศามีค่าเท่ากับ -1 เพราะฉะนั้น W เท่ากับ -100,000 หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนนิวตันเมตรนะฮะหรือจูลนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นงานที่เกิดจาก สายสลิงทำต่อ big bag ก็จะเท่ากับ -10,000 คราวนี้เนี่ยเปลี่ยนมาพิจารณาไอตัว นี้บ้างงานที่เกิดจากน้ำหนักของ Big Bag W เหมือนกัน นะครับเท่ากับขนาดของ F คูณขนาดของ S นะฮะ cos theta นะW เท่ากับ F มีขนาดเท่าไหร่ครับก็คือ mg นะครับ ก็คือ หน่วย10ก็คือ 10,000 นิวตันนะฮะ คูณกับ S ระยะทาง 10 เมตร นะครับแล้วถามว่า mg มีทิศทางไหน นะครับ mg ก็มีทาง mg ลงนะครับ ส่วน S นะฮะ S ก็มีทิศทางลงเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นซีต้าที่ mg ทำกับ S ก็คือเท่ากับ 0 องศานะครับเพราะนั้นก็กลายเป็น cos 0 W เท่ากับ 100,000 หน่วย10ร้อย นิวตันเมตรหรือจูลนะครับ สรุปตอบว่า งานที่แรง สายสลิงทำ กับวัตถุกับ big bag เนี่ยมีค่าเท่ากับ 100,000 นะครับ 100,000 จูลส่วนงานที่ น้ำหนักของ big bag ทำต่อ เองเนี่ยได้เท่ากับ 100,000 จูลนะครับจะเห็นได้ว่างานคือแรงคูณระยะทางตามแนวแรงเพราะฉะนั้นถ้า วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแรงงานก็จะบวกถ้าวัตถุเคลื่อนที่ตรงข้ามแนวแรง งานก็จะออกมาเป็นลบ นะครับง่ายๆ อันนี้เป็น ข้อไหนข้อ6นะครับอันนี้ดูข้อถัดไป ป้าปูถือถุงส้ม2กิโลกรัมนะฮะ ป้าปูถือถุงส้ม2กิโลกรัมนะครับ2 kg นะครับ เพราะฉะนั้น เดินไปได้ระยะทาง200เมตรถามว่าป้าปูทำงานทางฟิสิกส์ได้เท่าไหร่ อันนี้เรามาดูนะครับว่ามีแรงอะไรมาทำต่อถุงส้มป้าปูบ้างก็มีแรง mg นะครับเท่ากับ2คูณด้วย10เท่ากับ20นิวตันนะครับ คราวนี้ป้าปูถือ ถุงส้มแสดงว่าถุงส้มไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเพราะฉะนั้นแรงที่ป้าปูทำก็คือแรง T ก็ต้องเท่ากับ20นิวตันเหมือนกัน นะครับคราวนี้เนี่ยป้าปูเดินทางไปได้200เมตร นะครับในแนวระดับ200เมตรนะ ถามว่า ถามว่า งานที่ป้าปูทำได้มีค่าเท่าไหร่นะครับ งาน นะ <coughs> งานก็ดึงสูตรเดิมมาใช้ W เท่ากับขนาดของ F นะครับ คูณขนาดของ S cos theta นะครับเพราะฉะนั้นงานที่ป้าปูทำได้ เท่าไหร่ W งานแรงที่ป้าปูทำก็คือ20 นิวตันนะครับ ระยะทางที่ป้าปูเดินไปได้ก็คือ200 เมตร คูณ200นะครับ cos theta อันนี้ theta เป็นยังไงเรามาพิจารณา theta อันนี้คือแรงที่ป้าปูทำได้ก็คือ20 นิวตันนะครับส่วนระยะทางที่ป้าปูพา ส้มเดินทางไปก็คือ200 เมตร ปรากฏว่าแรงที่ป้าปูทำเนี่ย ตั้งฉากกับระยะทางที่ถุงส้มเคลื่อนที่ได้นะครับเพราะฉะนั้น cos theta ก็เลยเป็น90เพราะฉะนั้นงาน ก็คือ cos 90 งานที่ป้าปูทำได้ก็คือแรงคูณระยะทางคูณ cos 90 องศานะครับงานที่ป้าปูทำได้เท่ากับ0นะครับ ความหมายของมันคือยังไงความหมายของมันก็คือว่า แรงที่ป้าปูกระทำเนี่ยไม่สามารถทำให้ส้มเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงนั้นได้เลยเพราะฉะนั้นงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำ